สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคอมเมนต์หลุดชื่อดาราดังตามจีบเก๋ไก๋หลังสไปร์ลั่นดูแลไม่ดีเจอกำปั้นหลุดใบ้ชื่อดาราดังจีบเก๋ไก๋ปิดตำนานคู่รักยูทูบเบอร์ชื่อดังสิบห้าล้านซับคู่ผมมันน่ารักแต่ปิดตำนานความน่ารักไปแล้วหลังจากสไปร์หรือ SpriteDer SPD เปิดใจยุติความรักกับเก๋ไก๋ สไลเดอร์กับนิกกี้ ณฉัตรผ่านทางรายการ Shareโลมายอมรับเจ็ดปีอาถรรพ์อิ่มตัวเลยลองแยกกันไปใช้ชีวิตคุยกันแล้วตัดสินใจลดสถานะเหลือเพียงแค่เพื่อนยอมรับตอนแรกใจหายเพราะอยู่ด้วยกันมาตลอดตอนนี้ห่างกันแล้วพร้อมทั้งบอกด้วยว่ามีดาราดังมาตามจีบเก๋ไก๋ด้วยโดยประกาศลั่นดาราดังคนนี้น่าจะดูอยู่ด้วยดูแลแฟนเก่าผมให้ดีนะครับถ้าคุณดูแลไม่ดีกำปั้นผมจะไปอุดที่ปากคุณซึ่งล่าสุดชาวเน็ตต่างสงสัยและแห่คอมเมนต์บอกใบ้ชื่อกันสนั่นโดยมีคนบอกว่ารู้แล้วว่าดาราดังคนนี้เป็นใครและหนึ่งในนั้นมีบอกเป็นอักษรย่อคือสอเสือสองพยางค์ด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ